สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังฆเทนะ ทิฏฐิงปัจจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพพาเหวะ อารัหัตตาเตหิ สหทาหิ จะโลกตาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสัมปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังสุทธวาสกานิกะนัง เทวนังอัตตาโหนติอะ ยะโขภควา สเกสุวิหารติ กปิลวัตถุมหิ มหาวเน มหาตาภิกขุสังฆเทนะ สิทธิงปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพพะเหวะอารันตาเตหิ สัทธหิจะโลกตาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสัมปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะ ยันโนนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยะมะ อุปสกเมติวาภควโตสันติเกปัจเจกตาถาเสยมาติ อัตโขตาเทวตาเยทะถาปิ นามะภะภะระหโหปุ ริโสสมาคิตวา พาหังสาปายะปสาสติวาพาหัง สามิเขยะ เอวันเมวะสุทธาวะเสสุเทวสุอัตตาระคหิตาภควโตปุริโตปตาระหะสุอัตโขตาเทวตาภควตัง อภิวันเทตวา อะกะมันตังทัตถุเอกมันตังทิคาโข อาเก ทะสตาภควโตทัสสิเกอิมังคาถังอวาสิมหาสมโยภควานัง เทวกายาสมังคตาอะคะคหาอะอิธัมมสารยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังฆาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัสสะภิกขโวมัตตะสหสุจิตตะอัตตโนอาชุกะมะกะสุ ตาละทิวะเนตานิคาหะเหวะ อินท ญาณิรักขันติสัพพทาติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควตังสันติเกอิมังคาตังอภาสิเขตวาลีขังเขตวาปลีขังอินทลีขังโอจะมา เมเช เตจะรันติสุทาวิมาลาจักุตตาทุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังละตังเสเตนะ กมิคาสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสาเท หังเทวกายังปริปูริสันติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทะเทสุโลกาตทูติเทวตาสัมปติตาโหนติ ตะขะขตังทัสนายะภิกขุสังฆจะเยปิ เต ภิกขเว เอเหสุง หะติธัมมะธัมมัง อะระหะตาโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานัง อัปปะมายเยวะ เทวตาสัมปติตาเอเหสุงเสยถาปิไมหังอัตตาละหิ เยปิเต ภิกขเว ภิวสันติอนาคตามะธัมมังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะมาละเยวะเทวตาสัมปติตา ภะวันสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิเอจะคะสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตริสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิทีเทริสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุตตะ สุทตุมนะสกิโรธะ ภะสามิติเอวันพันเตโขเตภิกขุภะคะวันโตปัจจะโสสงภะคะวา เอตระทะโอจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ตัตถาคุมมาตติสทาเยสิตาสิริกะพลังพหิตัตตาสมาหิตาพุทธุสสิหะวะตีนาโลมหาสภิ สัมปุโนโอทะตะคะมะนะสาพุทธาวินะปาสันตมานาวิลาปิโยปัจจสเตนะตวาเนวะเนกปิละวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัปปะกะปะกะลุงสุตวาพุทธะศาสนังเตสัมปะพุสะระหุญาณังอนุนานะทัตถะนัง เอเปเกตัสสะทัตถะขุง สหนังสห สิริลิงอัตตะเอเกสหสานังอมนุสามะชุสุงเอเปเกนัตถมัตถคุงทิสาสัพพาพหูภาอหุงตัสสะสัพพัง อภิยายะ วะขิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสถาสาวเกสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตเวชานาถภิกขโวเยโวหังกิตริสามิสิริหิอนุปัสสโถ สัตตสหสายวะยักขากุมมากปิละวัตวาอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโทธมนาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง ชะสันตหัสสาเหมวตายะขานานัตตวัติโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โทธมานาภิกามุ ภิกขุนังสามิตังวนัง สาตาศิลาสหัสหัสสายขานานัตตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง อิเจเตสหัสหัสสายขานานัตตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง เวสมิตาปัจจสตายขานานัตตวันติโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง กุพิโรราชคหิโกเว ปุสสะวินิเวสนังพิโยนังสหัสสหัสสังยักขานังปุริปลาสติกุมพิโลราชคหิโกโสภคะสมิตังวนังปุริมันจะทีสังราชาทัตตะหัตโธปสาสติคันธาภานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตสิตัสสะภะหโวอินทนามามทัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง ทักขินันจะทีสังราชาวิรูโหตปสาสติกุมภาภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตสิตัสสะภะหโวอินทนามามทัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง ปัจฉิมันจะทีสังราชาวิรูปโขปัตตสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตสิตัสสะภะหโวอินทนามามทัพพลา อิทธิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง อุตตรัจจะทีสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตสิตัสสะภะหโวอินทนามามทัพพลาอิทธิมันโตยุติมันโตวัตตะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง ปุริมันทิสรัตตรัตโถทักขินีนะวิโรหโก ปัจฉิเมนะวิโรปโข กุเวโรตัสสะสติทิยิสังราจาโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรทิสาทัตลาสามานาอัตตสุเวเนกปิวัตเว เตสังมายะวิโนทาสาอาคูวิยาจานิกาสัทธามายากุเวเนตุวิเนตุวิตุจะวิตุโตสหะจันทโนกะมะเสโถจะกุเนเตถุนิถุจะปะนาโทโอจะมัญโยจะเว วะสุโตจะมยาลิจิตตาเสโนคันตทานโพ นะโอราชานะโนสโพ อาคูปักจะวิโขจะเว ติมพะโลสุริยาวัจสาเอเตจันเนจะราชาโนคันธันภาสห ราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนังอาถาคูสหภานาคาเวสลาสหัตหัตกากิมพหัตหัตลาอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาทาราลขัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสภคะสามิตังวนัง เยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาชิชาภิกิวิโมจะโก วิหายเสเตวินามัตตปตาจิตตาสุปนาอิติเตนะมะมังอภัตยาตถานิคาราชานะมาสิตุปันนโตเหมะมะกาสิพุทโธสหหิวาจาหิอุปยายะยันตานาคะสุปันนาสระอุตะกุมาทัพพุทธัง ชิตาวิชิหะเถนะสุมะทังอสุราสิตาภาละโลวาสเวสเตอิทิมันโตยะสสิโนกาลกัญชามหามิสมาอสุราทานะเวขสาเวปจิตติสุจิติจะปราธาโท มะมุจิสหสัจจะพิระพุตโตนังสพเพเวโรจะมานามกาเสนะหิทวาภลิงเสนังหาลุพัทธมะคาขมุง สมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสามิตังวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยทาสะขมุงวารุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสมาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวัติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกมุง ภิกขุนังสามิตังวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุริขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุริขิตา นักขตานิปุริขิตวาอาคูมันทวราหกา วสุนังวะสะโวเสโถ ตะโกปักขะปุริทัโททะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวานัง อาถาคูสหคูเทวาชมัคคาลีสิกขาหริวะหาริขตาจะโรชาจะอุมาปุปานิภาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัตุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวะสะเวเสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวัติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาทิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคะมหาปาลคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเลสเททากายาสเพนะนัตตวันติโนอา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนัง ตุกากาลุหาอรุณาอาคูเวกนัสสาสหะโอทะกตันหาปาโมคลาอาคูเทวาวจักขนา ทตามัตตาหาระคชามิสกาจะยสัสสิโนทะเลสถาอาหาปชุมโนโยทิสาปริวาสติทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โทธมานาภิกามุภิกขุนังสามิตังวนังเขมิตาดุสิตามายาทาคตาจะยสัสสิโนลัมพันติกามะลาเทถาโชติมานาจะอาสวา นิมมานรตีติโน อาคู <coughs> อาถาคูปะริมิตตา สัตเตเต ทะเลเทกายา สัพเพนะนัตตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โทธมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สามิตังวะนัง เสเถเตเทวะนิกายา สัพเพนะนัตตวันติโน นามันวะเยนะคาคัญฉุงเยจันเยสะทิสาสหะ อุปปาสทาติมะกิลังโอคะคณามะตะสะวัง ทักเคโมคะตะลังอาคังจะทังวังอสิตาติตังสุภัมมามัตตามัตโตจะตุปาอิทิมะโตสหะละสุนังโกกุมาโรดิโสจะโสปะคะสามิตังมะนังตะพัมมามะมาโลกานัง ธัมมะมะนิติทะติ อุปปันโนชุติมันโตภะติมากายโยอะยะสิโถทะเลสตะสละอาลาอาคูปัญจ กะวาสเทวติโน เตสัจจะมัตตโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวภัมมาระเค มาระเสนาภิกันกามิปัสสะกหัสสะทาทิยังอัฏฐคันทัตถะพันทัตถะราเคนะพันธมัตุโว ตมันตาปริวาเรทะมาโวปุญจตะโกจินัง อิติทัตถะมหาเสโนกันตะเสนังอเปตะอิปานินาสตามหัจจะตะลังกัตตวานะสัพพะวังยะถาปวุตตะโกมิโคยะถายันโตสุวิชุโกตถาโสปุริทาวติ กันตะโทอาสยังวเสกจะทัพพังอภิยายะวกิตวานะจักขุมาตะโตอมันติสถาสาวเกสรเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะขะพาหักขะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวคิเลเคหิปะกะมุงเนสังโลมันปิอะชายุงตเพวิชหะสักขคามาปยิติตายาติโนโพมันติสหภูเตหิสวากาเตชะเนสุตตาติ สิบห้า สุมงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิตมาเตโชชยาสิทธิมหาขิมาคุณาปริมาตบุญญาติกาลัสสะสัพพตาลานยานิวารณาสมันทถะภวะคะวะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวิติงสหมาปุริสกาลนานุภาเวนะอสิยานุพยาชนานุภาเวนะ อุทธตลาสหมังคลานุภาเวนะชะตนาลสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปะริมาตานุภาเวนะ ทัสสะอุปรา ปารามิตานุภาเวนะทัสสะปริมัตตปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสิสหธัมมานักขัตตนุปกาเวนะอนุโลกนุตตธัมมานุภาเวนะอัฏฐคิกามัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัจจานุภาเวนะชะสาปัญญานุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะทัสสะปราณายานุภาเวนะทัพพตรายานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริยานุภาเวนะรัตนัตตยสลานะ นุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะมุกพุทธาวะทุกขโมมะนะสุปยาสาวินัสสันตุสัพพะอัตตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิทตุ ทีฆยุนตาวิหังโหนตุสตาวสะ ชีวะเนสมังคิโกโหนตุสพาทาอากาสัปปยาตวาละนาภุมิขมาหะสมุทธารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโหติภวันตุเตสัพ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพะโหติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโหติภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานังปาคัคขหะนิเวรณาปาลิตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปเทเวนักขัตตยักขภูตานังปาคัคขหะนิเวรณาปาลิตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปเทเวนักขัตตยักขภูตานังปาคัคขหะนิเวรณาปาลิตัสสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปเทเว สิบหก ภัทเทกรัตคาถา อะติตังนาวะคะเมยะ นัปปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่คำนึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะติตัม ปะหินันตัง อะตัปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัสสะตัสสะ วิปัสสติ อะสังหิรัง อะสังกุปปัง ตัง วิทามะนุรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะ กัญจะมาตัปปัง โก ชัญญา มะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสนา มัจจุนา เพราะความผันเพี้ยนกับมัจจุรามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาราลิมาติปิงมหาอโรรัตมะตันติตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโต อาจิกขเต มุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีเจริญหนึ่ง ด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิปัจจกเวขปถะ ราชธัมโมหิ ชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นแต่ความแก่ไปไม่ได้ พยาธิงธัมโมมหิ พยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นแต่ความเจ็บไปไม่ได้ มรณาธัมโมมหิ มรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นแต่ความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม เปปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญไปทั้งสิ้น กัมมังกะโกมหิ กัมมะยาโท กัมมะโยนิ กัมมะบันธุ กัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน เป็นกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นผู้ที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิ กัลยาณังวะปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะต้องเป็นทายาทของ คือว่าจะได้ต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิหัง ปัจจกเวขิตวาตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด